อ่ะ
อืม
ทีนี้เรามาดู ดูเรื่องของ เอ่อ แป้งดีกว่า แป้ง แป้งนาโนด นะ การจับกุมตัวแป้งนาโหนดได้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ทางการไทยก็จะไปรับตัว กลับมาเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่อง เอ๊ะ ทำเป็นแบบ เออกระเริกกันไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ต้องบินไปรับตัวด้วยตัวเองเลยอะนะ
<chuckles>
เออ จริงๆเขาก็บอกว่า เออ จริงๆคุณทวีไม่ต้องไปก็ได้นะ เรื่องแบบนี้นะ โอ้โห นี่แบบว่าไปแล้วก็ไปนั่งสนทนา
มันได้ภาพ
ฮะ
มันได้ภาพ
เออ ดูสิเนี่ย
มันได้ภาพที่รัฐมนตรีบินไปรับตัวถึงนั่นเลย ถ่ายภาพคู่กันกับทางอินโดนีเซีย จากการประสานงานในการที่จะจับกุมผู้ร้ายคนสำคัญ
เออ
มันได้ พี่ก๊องมันได้
นะ แล้วแล้ว
ต้องไป
หลังจากที่ได้ภาพจากเรื่องชั้น สิบสี่ มาแต่เป็นภาพอีกด้านหนึ่งนะ <chuckles>
<chuckles> ต้องกู้หน้าหน่อย
เป็นภาพอีกมุมหนึ่งอันนี้ อันนี้ขอ
ต้องกู้หน้าต้องกู้หน้า
ขอสร้างภาพบวกหน่อย
เออต้องกู้หน้าหน่อย <chuckles>
เออนะ อ่า ทีนี้มาดู มาดูประเด็นอันนี้นิดนึงนะ เมื่อวานคุณ เอ่อ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ เรื่องของขั้นตอนกระบวนการอะไรต่างๆ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ สามารถรับตัวมาได้ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนแล้ว แต่ว่าขาดเรื่องเอกสารนะ ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยกันไปนะครับ แล้วบอกว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยแจ้งว่าสามารถนำตัวนายชวลิตมาส่งให้ประเทศไทยได้ตามระบบกฎหมายของอินโดนีเซีย ซึ่งวันนี้ ทางสตช.คือเมื่อวานนี้มีการประชุมว่าจะใช้ช่องทางไหน แต่ในหลักการคือวันที่สี่ นายชวลิตควรจะมาถึงเมืองไทยแล้วนะ อันนี้เป็นกรณีแรกที่หนีการควบคุมจากเรือนจำนครศรีธรรมราชนะครับ ประเด็นสำคัญที่คนสนใจก็คือนักข่าวถามว่า เอ่อ จะดำเนินคดี อ่า เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถเปิดเผยตัวเลขค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ว่ามีเท่าไหร่ได้หรือไม่นะครับ พันตำรวจเอกทวีบอกว่า เท่าที่ปปส.หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยประมาณการเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็จะประมาณ หกแสน บาท รวมทั้งค่าน้ำมันค่าเครื่องจอดเครื่องบินนะ แต่ก็ย้ำว่าเราพิจารณาแนวทางนี้เป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในการนำตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องร้องนะ คุณพันตำรวจเอกทวีบอกว่า อยากจะบอกว่าการนำตัวนายชวลิตกลับมาประเทศไทยเนี่ยมีบางกระแส หาว่ามีการใช้งบประมาณที่ฟุ่มเฟือย ซึ่งตนก็ขอชี้แจงว่าเรามีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ เพราะถ้ามาเครื่องบินพาณิชย์ในเงื่อนไขเดิมจะแพงกว่าการที่มากับเครื่องบินของกองทัพอากาศ เพราะคณะของอินโดนีเซียก็มาส่งกันหลายคนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย หกแสนเนี่ยไม่แพงแล้วนะ ในมุมของรัฐมนตรีนะ
อื ม ๆ
ไม่แพงไม่แพงตามขั้นตอนตามข้อจำกัดข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ้าว ตกลงรัฐมนตรีไปด้วยใช่ไหมเนี่ย?
อืม ต้องไปรับกลับมาเองเลย
ไป เหรอ ตกลงไปใช่ไหม เอ่อ ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เราต้อง ต้อง ต้องรอเช็คอีกที เพราะว่าเมื่อ เมื่อวานนี้มีการ เอ่อ ให้สัมภาษณ์ของทางพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขนะคะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนรองผบตรนะคะ เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนการประชุมเตรียมความพร้อมในการรับตัว แป้งนาโหนดนี่แหละค่ะ เอ่อ โดยเขาบอกว่าขั้นตอนการรับตัวเนี่ย ทางการอินโดนีเซียจะนำตัวนายชวลิตมาส่งที่สนามบินนครศรีธรรมราช นะ อย่างนี้แปลว่าให้ทางการมาเลเซียเป็นคนจัดการในการส่งตัวมาที่นี่หรือเปล่า โดยที่
อืม
เอ่อ นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงกันแล้วกันนะคะ โดยบอกว่าทางการอินโดนีเซียจะนำตัวนายชวลิตมาส่งที่สนามบินนคร หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่กองการต่างประเทศของประเทศไทย ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด จัดกำลังในการมอบตัวและดำเนินการตามขั้นตอนการเข้าเมืองของตม.นะคะ พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อหาที่จังหวัดนคร หลังจากนั้นก็จะไปฝากขังที่เรือนจำนคร แล้วก็เป็นขั้นตอนของราชทัณฑ์ล่ะค่ะ ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องว่าตอนนี้เรือนจำจังหวัดนครเนี่ยอยู่ระหว่างการซ่อมแซมจะทำให้มีความกังวล หนีจะหนีออกมาอีกหรือเปล่า ท่านก็บอกว่ารัฐมนตรีทวีสอดส่องก็เป็นห่วง และกำชับกรมราชทัณฑ์ให้ดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยและคุ้มค่า เพราะว่ามีพฤติการในการหลบหนีอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ถามถึงขั้นตอนในการส่งมอบตัวนายชวลิตมีการจัดกำลังอย่างไร ก็บอกว่าทางตำรวจภูธรภาคแปด มีการเตรียมแผนแล้วก็จัดกำลังดูแลในเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็เนี่ยก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของเมื่อมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยก็จะมีการดำเนินการไปตามขั้นตอนนะคะ ขณะเดียวกันทางกองทัพอากาศ ซึ่งก็จะปฏิบัติภารกิจในการนำตัว เอ่อ แป้งนาโหนดกลับมาที่เมืองไทยด้วยเนี่ยนะคะ พล พลอากาศตรีบุญเลิศอันดารา โฆษกกองทัพอากาศก็บอกว่าทางกองทัพอากาศนั้นได้สนับสนุนอากาศยานในภารกิจรับตัวแป้งนาโหนดกลับมาเนี่ยนะคะ โดยทาง เอ่อ สตช.แล้วก็กระทรวงยุติธรรมได้ขอการสนับสนุน ซึ่งกองทัพอากาศได้พิจารณาแล้วว่าอากาศยานที่มีความเหมาะสมในภารกิจในครั้งนี้คือ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดเตรียมเอาไว้ สอง แผน คือในวันที่ สี่ มิถุนายน เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ จะออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร สอง ดอนเมืองในช่วงเช้าไปยังท่าไปยังฐานทัพอากาศฮาลิมของอินโดนีเซีย ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็จะทำภารกิจภาคพื้นประมาณ สอง ชั่วโมง ก่อนเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมง พอถึงที่สนามบินนครแล้วก็จะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นก็จะบิน กลับมาที่กรุงเทพทันทีค่ะ รวมระยะเวลาตั้งแต่ที่อินโดนีเซียมาถึงที่นครเนี่ยประมาณ สิบสาม ชั่วโมงด้วยกัน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของไทยร่วมคณะเดินทางนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากสถาบันเวชศาสตร์การบิน ฝ่ายเสนาธิการและตำรวจคอมมานโด รวมไปถึงชุดตรวจการพิเศษหนุมาน ตำรวจสอบสวนกลาง รวมผู้ปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาในครั้งนี้กว่า สี่สิบ คน ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวไปว่าจะใช้ C เอ่อ ใช้ Airbus สามสองศูนย์ ของกองทัพอากาศนั้น ก่อนหน้านี้มีการพิจารณาแล้วเรื่องความสะดวกสบายและค่าใช้จ่าย โดยพิจารณาแล้วว่า สี่ร้อยสามสิบ เหมาะสมมากกว่าค่ะ ทั้งเรื่องความปลอดภัยและก็การดำเนินการและความรอบคอบรัดกุม รวมทั้งมีสภาพที่ดีกว่า สุดท้ายจึงไม่ได้เลือกใช้ Airbus สามสองศูนย์ นะคะ ใช้ สี่ร้อยสามสิบ แทน ส่วนแผนสอง ตำรวจไทยได้ประสานไปทางตำรวจอินโดนีเซีย ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอินโดนีเซียเป็นผู้ควบคุมตัวนายชวลิตมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่สนามบินนครค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประสาน เข้าใจว่า เอ่อ พอเมื่อกี้การได้สัมภาษณ์ของทางตำรวจนะคะ เข้าใจว่าน่าจะใช้แผนสองนะ ในการให้ทางอินโดส่งตัว
อืม
แป้งนาโนดกลับมาที่ประเทศไทยที่สนามบินนครนะคะ ถ้าฟังจากการได้สัมภาษณ์ของทางพลตำรวจโทประจวบวงสุขเมื่อสักครู่นี้นะคะ น่าจะเป็น
ครับ
แนวทางนี้นะคะ ค่ะ
อืม เนี่ย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะ จริง ๆ มันไม่ควรจะต้องเสียเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลนักโทษอะไม่หละหลวมหรือไม่มี อ่า ทำงานบกพร่องอะนะ คือเราเสียเงินไปโดยใช่เหตุเลย เสียกำลังคนไปโดยใช่เหตุเลย ตั้งแต่ อ่า ป่วยไปอยู่ที่โรงพยาบาล ใช่ไหม แล้วสะเดาะกุญแจมือออกไปได้โดย สะเหลาะ สะเดาะตวน สะแดะ สะเดาะกุญแจมือออกไปได้เฉยเลย อะไรแบบเนี้ย
มีใครช่วยหรือเปล่า
นี่กรมราชทัณฑ์เนี่ย
อืม
เออ กรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะว่า ว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหน นะ เออ หนีไปอยู่บนภูเขาตำรวจก็ยกโขยงกันไปล้อมตัวกันเป็น อาทิตย์ ๆ เลยเนี่ย โอ้โฮ นักข่าวทำข่าวกันถึงขนาดไปทดสอบการใช้ชีวิตในป่ากินไก่สดไก่ดิบอะไรกันน่ะ ไป ไปนู่นเลยนะครับ แต่ไปอยู่อินโดนีเซียได้ไม่กี่วันเนี่ยเขาจับได้เลยอะ
อืม
เห็นไหม เออ อันนี้ต้อง
<chuckles>
ต้องชื่นชมนะ ตำรวจอินโดนีเซียนี่เก่งจริง ๆ นะ นะ <chuckles> เออ
<chuckles>
นี่นะ นี่มีคนเสนอว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่ที่หละหลวมทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยออก ออกค่าใช้จ่าย ไม่ใช่เอาภาษีประชาชนไปจ่ายนะ
ต้องฟ้องนะต้องฟ้อง
ลองนึกดูว่ามีอย่าง เออ อย่างแป้งนาโหนดสัก สิบ คน คนละ หกแสน โอ้ ปาเข้าไป หกล้าน แล้วอะ
<chuckles>
แล้วนี่ นี่ถ่ายรูปกันมาเหมือนกับแบบถ่ายรูปกับดาราเลย คุณดูอารมณ์รูปนี้สิ คุณนันทิยาเนี่ย นะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เหมือนเซเลบเลยเนี่ย ไอ้คนเสื้อสีส้มอะ
<chuckles>
มียกนิ้วหัวแม่ ยกนิ้วโป้งด้วย
ก็ที่บอกไง
นะ
เหมือนนี่ไง เหมือนแบบเขาไปถ่ายหนัง ถ่ายละคร รับบทเป็นผู้ต้องหา
เออ
รับบทเป็นนักโทษไง แล้วพอถ่ายเสร็จก็จะมีพวกแบบเจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปด้วย อย่างเงี้ย เหมือนถ่ายรูปกับดารา
เออๆ ๆ นะ เออ
<chuckles> ค่ะ
อะ ไปไหนต่อกันดีนะครับ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า แป้งนาโหนด เนี่ย เขามีวิธีการในการแบบ ในการเคลื่อนไหวของเขานะ คือ ตำรวจก็บอกว่า เขาอะเป็นคนแบบมีวิธีการในการบริหารจัดการ แล้วเหมือนกับว่าเลยทำให้คนในพื้นที่รักเขา
อืม
เพราะเวลาที่เขาได้เงินมาเนี่ย
อืม ๆ
เขาก็จะแบบเลี้ยงดูปูเสื่อคนในพื้นที่เป็นอย่างดี แล้วใช้เงินในการบริหารจัดการเลยทำให้คนในพื้นที่อะรักเขา มันก็เลยแบบ น่ะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่ทำให้แบบ ไม่รู้อะ ตามจับตัวได้ยาก
อา ๆ
เพราะเรื่องนี้หรือเปล่างี้นะ
เขาเขาเรียกว่า ใช้ ใช้มวลชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะเออสร้างมวลชนไว้นะ
อืม ถึงหลบหนีได้แบบ
โปรยๆไป
ตั้งหละ ตั้ง ตั้งนานน่ะ ใช่ไหม
อา
อืม ค่ะ
ตำรวจไปถามว่าเจอไหม ไม่เจอ ไม่เจอไปทางนู้นแล้ว จริง ๆ ไปอีกทางหนึ่ง
เออ ๆ อย่างเงี้ย เหมือนเรา เวลาเราดูละครน่ะ
<laughs> เออ ไปอีกทางหนึ่งนะ
<chuckles>
ชาวบ้านเป็นพวกด้วยนะครับ
ค่ะ